สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ใฝ่หาความรู้นะครับ อยากดีดพิณเป็นสู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้พบพ้อกันคือเก่ากับครูวัฒน์นะครับ สอนเล่นพิณนะครับ แต่ว่ามื้อนี้มาในทางของกีตาร์ว่าต่อไปกีตาร์พิณนะครับ เฮาตั้งสายกีตาร์ปกตินะครับ อันนี้ผมตั้ง G minor นะครับตั้งคอร์ดตั้ง สายปกตินะครับ แต่ว่าเฮาจับคอร์ด G minor นะครับ ช่องที่3ทาบเบิดนะครับ นิ้วก้อยจับ ช่องที่5สาย C แล้วก็นิ้วนางจับช่องที่5สาย5นะครับ เป็น G minor นะครับบัดนี้ลูกศิษย์ลูกหาหลายคนถามมาว่าอาจารย์ครับย้ำอันเจ้าอัน เล่นกล่อมสาย คือยังพิณน่ะมันเล่นยังไงวะตีทั้งที่เป็นคอร์ด G minor นะผู้ลงคนถ้าเฮาบ่ได้เรียนทฤษฎีมามันจะบ่รู้นะถ้าแม่นว่า G minor นะเฮานับเป็นซอน ลาทีโดเร มีมีฟาซอนลา ที โดเล โอ้ยถือบ่บูนะเนาะอย่าให้เว้าหลาย นะครับถ้าเป็นทฤษฎีมันก็ค่อนข้างที่จะลึกนะครับนะค่อนข้างที่จะลึกนะครับ บัดนี้ถ้าเฮาสิฝึกเฮาต้องรู้ว่าสมมุติเบิ่งตัวนี้ให้เป็นตัวลา นะครับลา คือจัง A minor แต่ว่าบ่แม่นอันนี้คือซอนซอน นะครับอันนี้ก็ซอนเฮาจำเป็นซอนก็ได้ซอนซอน เห็นบ่ครับมันเสียงเดียวกันซอน ลาที นะครับ นับทีโดเล นะครับในทางทฤษฎีนะครับ G minor มันติด2แฟต2แฟตนั่นก็คือนะครับตัว T flat กับตัวมีแฟต T flat มีแฟตนะครับในทางทฤษฎีมันติด2แฟตนะครับเนี่ยเป็น G minor เนี่ย มันก็เลยต้องเล่นตัว T ตรงนี้ T โดเล นะครับ T โดเล นะครับเมื่อเฮาสิกอมเฮาเล่น G minor แน่นอนครับคอร์ด G minor คือเสียงอย่างเสียงซอนนะครับเฮาจะต้องเล่นกล่อมเสียงซอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสายกีตาร์สายเปล่าเสียงซอนก็คือสาย3นะครับ ซอนซอน นะครับซอนโดซอน ซอนทีโดเล นะหรือว่าเขาจะจำเป็น A minor ก็จะเป็นลาโดเรมี นะครับตอนผมฝึกแรกๆผมก็ฝึกจังซี่นะครับฝึกให้มันจำช่องได้ก่อนให้มันจำสเกลหรือว่าทางนิ้วได้นะครับมันยังสิเล่นได้เด้ถ้าเฮาจำบ่ได้มันก็สิยากหน่อยจักหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับเนาะ นะครับสมมติลาโดเรมีจำจังซี่ก็ได้ลาโดนะครับ อันนี้ก็ช่อง6ช่อง8ช่อง10นะครับหรือว่าเขาจะจำโน้ตของมันเลยก็ได้ก็จะเป็นซอนซอนที โด เล ซอนทีโดเลนะครับทีแฟตเด้อครับเด้อมึงนี่ซอนซอนทีโดเล นะครับเฮาสิดีดสาย3กับสาย1สาย2เฮาจะข้ามไปนะครับโดยสาย2นี่ข้ามเลยนะครับมือขวานี่ก็ดีดข้ามเอา ฝึกซ่าๆนะครับมันสิเป็นนะครับ นะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับสำหรับผู้ที่อยากจะเล่นกีตาร์พิณเป็นนะครับต้องจับทุกมือบายทุกมือมันก็สิเล่นได้เป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับพบพ้อกันคลิปหน้าผู้ใดมักฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลูกให้หลานครับนะครับสวัสดีครับ